สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะจ้าปลาลุงมื้อนี้พวกเราก็ได้มาเกี่ยวข้าวอีกแล้วเนาะพี่น้อง วู้ เมื่อย หลังจากมื้อหน้าเฮาเกี่ยวข้าวไปมื้อหนึ่งแล้วก็มาต่อมื้อนี้เนาะพี่น้อง โคตรแดดอันนี้มันแรงๆแล้วแดดมันก็เริ่มบดไปแล้วเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ยามแลงนี่ใครก็ยามเที่ยงอยู่เลย
โอ้ยามเที่ยงตายทันที
อ๋อ น้ำลายปูมปาก
บอกเลย
ไปกินน้ำแล้วไปกรอกน้ำลายหัน
ใครน้ำลายปุ่มปาก บ่
ฮะ
ใครน้ำลายปุ่มปาก
ข่อย เป็นอย่างห้านึกอยู่
มันขึ้นกกใหม่ตาลายสุดๆเลย
พ่อคุณไปมัดเขา
ฮะ ถูกเพลง
มัดเข้า
เมื่อยนี่หอยพี่น้องเอ้ย
คิ้วแล้วก็พาดไว้ดีๆหน่อยเด้อ
เมื่อย
อย่าให้หัวมันดอยลง
ลืมเอาเกิบอันนั้นมาเอาเกิบอันนั้นมาโอ้ป้า จะว่ามือนี่เบิดบอลนี่
บ่เบิดดอก ให้สิมาเกี่ยวเก่งแท้
ถ้าเข้าใจเกี่ยว
เกี่ยวนะเข้าใจเกี่ยว โคโคกว่าสิบ่มัดก็ได้แถวเห็ดเป็นกำเป็นกำ กำห่างๆคะแนนเห็ดเป็นเห็ดบ่เป็นระยะเห็ด จนมันสิตก พวกพืชแล้วมันสิบ่แห้ง
เกี่ยวไว้ชื่อๆเบิดแล้วนี่ แต่มันเคยเกี่ยวไว้จักคน เกี่ยวคือเต่าแต่ละคน หายใจไม่ออก ปิดต่อ
เชื่อทิ่มนะหันแหละนี่ เอาปิดหน้าจากเชื่อยังพยาคิ้วแห้งขึ้นแล้ว เชื่อเขาเจ้าบ่ชักก็เอามาติดหน้า
ที่ไหนก็ถอดหมวกเลยในห้องนอน
ค่ำๆกว่านี้ก่อน แสงแดดมันอ่อนแต่เอา ก็ท้อง ดังอูดโลด ท้องคอยท้องคอย
กินสมลายเลย
ชมกินชมมะขาม
อี เบะกับเข้าห้องน้ำเลยเด้
ชมมะขามโหลบ่ต้องบรรยายเลย
บอกกินคือเข้าห้องน้ำ
แล่นเกือบบ่ทัน
กำแล้วแต่นี่
ต้องเอามันออกมาพี่น้อง เพื่อบ่ให้ขี้เพื่องมันลายเกินไป
เดี๋ยวเวลานะมันเนี่ยกันนะ
มันเอาไปปั่นไปแล้วมันกองขี้เพื่องใหญ่นะเข้าน้อยเดียวเลย
เอาหลินกองเพื่อให้หมดแล้ว
เดี๋ยวมาพี่
เอากระสิกี้อ่ะไปคุณเลยเด้ เอาไปใช้
ยับมาใกล้ๆสิ โอ้ย บ่ได้กินข้าวกับหยังเว้น
กินข้าวกี่ข้าว
จำปลาแดก
เอานี่ ข้าวจี่นี่
ท้องห้องอูกินขมขาม
กินข้าวจี่ จี่ข้าวข้าวจี่ ว่ามันข้าวจี่ใส่นมได้ ข้าวจี่เสียไพ่นี่แหละ อันนี้มันหันลายนี่แถวนี้มันนี่ เกี่ยวไม่สนุกเลย
บ่ได้พากันนอนเกี่ยวยับขึ้นอีกคันว่ามันอันนั้นก็ได้ บ่ได้พากันนอนนาเนาะ นอนบ้านบ่อยากนอนนา
นอนนะ
บ่ น้องแพรวมา จากเห็นงานเห็ดกระเป๋าเครื่องเหี่ย นั่งรถ มีข้ามมาจากไทยมาลาวเห็ดกระเป๋าเครื่องเหี่ย
ฉันไม่อยากเสื้อสายตาใช่ไหม ถ้าว่าเขาไม่ได้ลืมนะ
เออบ่ลืมมันสิกระเด็นออกจากรถ
อย่ามันกระเด็น
กระเด็นดอกพี่มาทางห่มพี่ บัดเลย
ค่ะ
บัดให้ห่มตัวนี้ฮอดจังออมเกี่ยวอีกพี่
คลีงหนุ่มจัก ปู้สภาพ ลิงเกี่ยวเข่า
มื้อนี้คือใส่ถุงมือ
นี่แบ่งใส่
มื้อเช้านี่ก็ใส่แล้ว
อ่ะ
เออ ใส่โลดล้างมือจังบ่ดำ
แต่ในมือดำแทน
เริ่มก็ยามันเลย
ฉันคิดผิด
คิดอะไร
อดีตคนข้างหน้าจะกินน้ำกินตลอด มาเนี่ยไม่ได้กิน
คิดนี่เลย ทำน้องแพรวอายุใหญ่ใหญ่กว่านี้เห็นงานได้อยู่เพิ่นก็กินน้ำเย็นตลอดแล้วพุ่นน่ะ กินฮอดกินฮอดร้านเพิ่นตลอด
กินไม่ได้ กินไม่ได้
กินฮอดจะจ้อยบ่แพรว
กินไม่ได้คือกันนะกินลายกระซิวขึ้น
เออมันหวานโพด มันหวานมันอะไรเด้ พวกอัน นั้นน่ะเนาะ
พวกอะไรหรือ
เขาเอิ้นอิหยังวะ
ฮะ
กินหลายเด้ชากาแฟเด้คิ้วขึ้น คันอยู่หันก็บ่ได้กินคู่มื้อบ่หรือว่ากินคู่มื้อ
ไม่กิน ขมือที่ห้อน
มื้อใดอยากก็กินไหม กินฮอดจะจ้อยจมอยู่คู่มื้อพี่น้อง กินฮอดวังเฮ็ดงาน
กินปัน กินปัน
ว่าร้านเอื้อยเพิ่นมีน้ำปรุงน้ำปั่น
หายใจบ่ออก ให้เห็นมังหวีดเด้ เห็นจังไดวะ
เมื่อยปานนี้ยังสิมีอารมณ์มาเป่าหมากวงหมากหวี <laughs> ครับรถเลี้ยวไปเช้าลมเอ๊ะ โอ้ยว่าไปสิรอดอยู่บ่
อ้าวเลี้ยวจ้ะเลี้ยวมาจะคาบางหิน
เลี้ยวสิก็เอ๊ะ
ลมแอะลม คือเขาตอนยามนาตอนไหนได้ยามดำนาได้สเปน คือรถมากับเฮามาทางหัวยางเลย ขี้ดินทรายนะเจียขี้ดินทรายล่มขับไปน้อยหนึ่งก็ล่มอีก แต่นี่แล้วก็ไปหอดหันล่มอีก
พูดโพ
ใช้ชีวิตจะมาเฮาเสี่ยงชีวิตหน่อยหนึ่ง
เข่ามันอยากมีเข่าป่นมันสูงต่ำ
สูงต่ำนะพวกเข้าบางอันก็สูงก็ให้ แต่มาเตี้ยเกินไป เจ้าหายังสิสูงขึ้นอยู่บ่
ให้สิจัก
นี่นะก็สูงไปเบะ
พ่อกระเตี้ยลูกกระเตี้ยอยากสูงเป็นบ้าบ่
เอาให้สูง ต่อคายีราฟใส่
กินนมตอนยังน้อยให้กินนมจืดเห็นกินกินแต่นมส้ม
ให้กิน
นมโกโก้
ให้กินเฮ้ยหากินแต่โอติล
ก็นั่นเลย
นะ นมจืด <laughs> แต่ตอนนี้เขากินดูแล้วนมจืด ก็จะคือพลอยค่ะกินแต่นมส้มกินนมส้มแทนข้าว
กินแล้วเดี๋ยวนี้ หาบุกินยี่ห้องัวแดง
หมูแดงค่ะอร่อยตอนนี้ ซื้อมาแก๊สหนึ่งกินมือเดียวเบิดกูเสีย ยาสูงก็ซื้อมาโบกินนะแม่
ก็ให้เปื่อยทิ่ม
รสชาติมันบ่ขมรสชาติมันหวานๆส้มๆจะเป็นอะไร ทางนอกเฮาหวาน นุ่มๆทางในส้มจะรวย คือยา
สมติแหว
คือของบูดนะเด้อจ้ะ
สมติ
เออทางในมันหาส้มแฮง <laughs> คือแบบว่า อย่างว่าคือแบบกัดกับทางในมันบูดนะเด้อจ้ะ คล้ายๆกินแบบบูดเข่าว่านั่น ผสมปกติกับบ่เป็นหยังหรอก กินแล้วมันเลี่ยงทุกคน
มื้ออื่นต้ม ชื่อน้ำกินกับมื้ออื่นนี่
จะได้บ่กินข้าวแบบนี้เนาะ
หาเคาะเอา ไปซื้อเส้นข้าวเปียกจักโลเท่าไรได้เลย ต้มกระดูกหมูแพงเลยกระดูกหมูอะไร ปลาเพิ่นดีดน้ำปอมๆอยู่
ไปช่วงที่แล้ว เมื่อนี้เขาอาบน้ำลมนอนอย่างเดียว นอนนี่สิอาบน้ำได้ไหม เมื่อ ถุงมือเบมิ่นเหม็น เป็นอะไร ก็โจดหาร้อน <laughs> ฮาบูมันยังว่าอะไร เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเข้าใกล้สิขึ้นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็คอโตปะหาเกี่ยวเข่าแบบตั้งอกตั้งใจก่อนเนาะ
เกี่ยวแล้วแซวยัง
ตอนนี้ก็สิได้ขึ้นแล้ว
น้อยๆ
ใกล้สิแล้วเลยโคตรเมื่อยเลยทุกคน
ยังดอนนะป้าคันแม่นมาเช้า
เขามาแต่เช้าแล้วแล้วมื้อนี้ไปนี่
เอาแล้วไปไว้
ยังยืนเว้ากันแล้วยังยืน นี่ยังมาจะในเกาะมันเล่น
ท้องขี้แตกเลย
มีบางคนเพิ่นว่าคือบ่เอารถเกี่ยวมันเข้าบ่หลาย
รถเกี่ยว
เข้าบ่หลาย
รถเกี่ยวก็ได้นะ
ได้
ไอ้กระปอกกระแปก
ให้กระปอกกระแปกเกี่ยวก็พอดีเสียเข้าซื่อ
คือบอกอันนั้นเนาะ
เสียเข้าค่ารถหั้นนะ ข้างบ่หลาย
เอาเลยมาเพื่อน
อย่างมันก็บ่ได้ชุกพร้อมกันเนาะอีกก็ได้
เครื่องตัดหญ้า
โอ้ยข้านฮุบแห้งกระเต็ก
ตรึงไปเลย ไปจะเสร็จแล้ว บึดกับบึดเอา
หิวข้าวเด้กินข้าวกับยังเด้มื้อนี้
กินข้าวกับเกลือ
ข้าวกูบ่ได้มาซ้ำมื้อนี้ข้าวเย็นซ้ำแคนอยู่ในเฮือน
กินน้ำแพนก็บ่ได้บ่
เวลามันยังกิน
กินน้ำเรือคนหายากอยู่เนาะ
ข้าวฮะหมายถึงข้าว
ข้าวเด้จ้ะ
คือบ่มีหยังกินคือเก่า
แม่นกินก็คิดว่าสิ
โอ้
คาดหนึ่งลงมัน
สภาพเขาก็ลิงบบุญแล้วตอนนี้
เบิดแฮงแบบก็ได้ มันแดดมันเบิดแฮง
บ่ได้แห้งบ่ได้กินข้าวกินข้าวยิบเดียวหนึ่งยีกเอาของเขาไปกินซ้ำ
เบิดแฮงไวกว่านี้ เออหิวข้าวอะไรที่แถว มันกินแล้วมึงอีกข้าวจี่
อ่ะ มีเพิ่นครึ่งหนึ่ง
แต่ว่ามันโคลมบ่ได้แหมไทยสมมุติ
แฮม
มันกินได้เด้
กรอบกรอบมาเลย
แฮงมัน
ยังกรอบกรอบมาเลย
ตัวน้อยๆเอาที่ละกินได้บ่ ตัวเบิดใหญ่สำนั้นเนาะนะคือน้อยถูกค่ะ
นะ
อันนี้
เออ เตะ แมงกี่ตู
ป๊อท้องซำฝนสิตก
หิวข้าวเด้กินส้มมะขามมันข้าวมันยังกิน
กูกูมาไหม ว้าย โหนะ
ของคนเข่าผู้เดียวเขาก็มัดเขาแล้ว เขาปลูกเดี๋ยวคนให้
เจ้ากับเอด้วยเกี่ยวข้าวกลางคืน
เมื่อยหิวเข่าหรือขาสั่นค่ะโลดก็เป็นนะ พยายามเว้นนี่กินจำน้ำปลาสองสามคำมันแบบเจ็บ
เย่ยังเหลืออยู่
ไป
ขึ้นได้ไหมพ่อแม่พี่น้อง
เอาไปเสื้อเสื้อปุ๊บ ผึ่งไว้ด้วยเสื้อ
เออลืมเอาไปเอาเสือก่อน
แล้วจบคลิปแล้วไหม
แฟนสุโคมันแท็กซี่ก่อน ให้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ของจูฮานะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า